สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับบุหงาพาเพลินค่ะ เข้าสู่ช่วงเทศกาลรีวิวบ้านแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่นะคะรอการรีวิวนะคะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้บุหงาก็มาเจอบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังนะคะ ก่อนอื่นขอบคุณคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ แม่สังนะคะ บ้านนี้นะคะจะอยู่ ตำบลเสม็ดนะคะ อำเภอเมืองบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ อยู่ติดนะคะ ถนนใหญ่เลยนะคะ ท่านใดที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาดูได้นะคะ สำหรับบ้านหลังนี้เนาะก็จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์น2 สเต็ป ด้านบนก็จะเป็นหลังคาทรง L นะคะ สวยๆเลยนะคะ หลังนี้จะเป็นขนาดหน้ากว้าง 7 เมตร ลึก 13 เมตรนะคะ ซึ่งกว้างเลย งบประมาณเบ็ดเสร็จพร้อมเข้าอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นงบ 850,000 โดยประมาณนะคะ คุณแม่ก็รวมยอดมาเพราะว่าจ้างช่าง หลายชุด หลังนี้คุณแม่จ้างค่าแรงแล้วก็เลือกอุปกรณ์เองนะคะ โทนสีแบบว่าเข้ากันเข้ากันนะคะ ลักษณะของบ้านคือหากมองจากหน้ากว้างนะคะ ด้านหน้าเดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะ นี่นะคะ บริเวณตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านหน้านะคะ หน้ากว้างก็จะกว้าง ซ้ายขวานะคะ ด้านละ3เมตร50ด้านลึกเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ หลังคานะคะ มองจากด้านบนก็จะเป็นลักษณะขยักทรง L แบบที่เห็นเลย นะคะ แล้วก็จะมีนะคะสเต็ปด้านหน้าประมาณนี้นะคะ ด้านบนของฝั่งด้านหน้าก็จะมีนะคะ ช่องลมนะคะ อยู่ด้านบนเนาะ มองจากด้านหน้ามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 4 ช่องเนาะ ล็อกแรกที่เป็นด้านหน้าระเบียงเลยนะคะ ก็จะเป็น3 เมตรนะคะ แล้วก็ในด้านลึกนะคะ3เมตร50 3เมตร50นะคะ แล้วก็3เมตรในด้านครัวนะคะ ก็จะเป็น 13 เมตรนะคะ3 3เมตร50 3เมตร50แล้วก็3นะคะ เป็น7บวก6นะคะ13 เมตรนั่นเองนี่นะคะ ฝั่งนี้อะ มองจากด้านซ้ายของตัวบ้านกันก่อนหากมองจากด้านหน้านะคะ เป็นลักษณะนี้เลย โทนสีนะคะ ก็จะเป็นขาวเทาอ่อนตัดเทาเข้ม แบบนี้นะคะ กระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นโทนแบบลายหินแบบสวยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงเสานั้นก็จะเป็นนะคะ โทนลายหินนะคะ ไม่ใช่หินกาบจะเป็นกระเบื้องนะคะ ตัวนี้บ้านก็จะยกพื้นสูงอยู่ที่นะคะ50 เซน สำหรับหลังนี้ก็จะมี1ระเบียงนะคะ มี1ห้องโถงนะคะ มีครัว1นะคะ ห้องน้ำ1ห้องนอนมี2ห้องนะคะ ครบครันนะคะกำลังงามกำลังสวยเลยนะคะลักษณะนี้ แล้วก็โทนสีอย่างที่แจ้งนะคะ จะเป็นโทนสีเทาอ่อนตัดเทาเข้ม ตัดโทนสีขาว หากมองจากตรงนี้นะคะ ในส่วนของ นี่นะคะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็ดั้งจะสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ ในฝั่งนี้เลยนะคะ จะสูงอยู่ที่ประมาณ 80 เซนด้านหน้านะคะดั้งก็จะเทลงประมาณ 25-30 เซนเดี๋ยวบุหงาพาวนหนึ่งรอบก่อนเนาะ ทางลงนะคะบันไดทางลงก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ขึ้นไปก็จะเจอครัวเจอห้องน้ำนะคะ ก็จะมีตัดบัวปูนในโดยรอบเป็นโทนสีขาวอ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะนี่จะอยู่บุหงาจะเดินวนรอบหนึ่งรอบก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นบรรยากาศนะคะ ภาพรวมของตัวบ้านนะคะ อู้สวยมากนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ อยู่ด้านหลังนะคะท่านผู้ชมนะคะ อาจจะมีหนวกหูบ้างนะคะ เพราะว่า เสียงรถนะคะ ตรงนี้เป็นถนนใหญ่เส้น ประโคนชัยบุรีรัมย์นะคะ ชื่อบ้านเสม็ดเนาะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ บุรีรัมย์ นี่นะคะ ตัดด้วยโทนเทาเข้มนะคะ ประดับด้วยบัวปูนโทนสีขาว กระจกก็เป็นโทนสีดำนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ท่านผู้ชม ฝั่งนี้ที่เห็นนะคะ จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ จะมีช่องระบายอากาศตรงนี้ แล้วก็จะมี2ห้องนอนนะคะ ก็คือนะคะ ซ้ายขวานะคะ มองจากด้านหลังก็3เมตร50 3เมตร50แบบนี้ นะคะ ในโซนห้องน้ำก็จะเป็น3เมตร นะคะ ฝั่งห้องนอนจะมี2ห้องนะคะ ห้องนี้จะลึก3เมตร50นะคะ ห้องนี้ก็จะลึก4เมตร50นะคะ ในลักษณะนี้ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะฝ้าระบายอากาศในลักษณะนี้เลย ตัดด้วยนะคะ เชอร่านะคะ โทนสีเทาเข้ม นะคะ หลังนี้จะยกพื้นสูงนะคะ ตามที่ตัดขอบเลยประมาณ50เซนด้านหน้าระเบียงก็ประมาณ40เซนนะคะ ในลักษณะนี้นะคะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ระเบียงนะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นที่ยื่นออกมาตรงนี้ประมาณ นี่นะคะ1เมตร50ปกติช่องนี้จะ3เมตร5 3เมตรนะคะ ก็ตรงนี้แบ่งไปห้องนอนเมตร50บวก3เมตรนะคะ ประมาณ4เมตร50ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็จะมีตัดด้วยเชอร่าแบบนี้
มันมีช่วงที่
นี่
เขาจะ
สำหรับกระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นโทนหินในลักษณะนี้เลย เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่นะคะ
เริ่ม
สวยเลยเนาะตัดด้วยบัวปูน นะคะ ขนาดของเสาก็อยู่ที่ประมาณ40เซน นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟกิ่งแบบสวยๆนะคะ ด้านบนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝ้าโทนสะอาดตานะคะ เป็นโทนสีขาว
มันจะเป็นช่วงนั้นแหละเหมือนผสมดินเลย
นี่นะคะ
มีช่วงวิ่งช่วงเงียบ
ฝั่งนี้นะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ เป็นลักษณะนี้คือสวยมากนะคะ นี่จะเป็นคุณแม่นะคะ นั่งอยู่เนาะ ให้ดูด้านหน้าด้วยกันอีกที่นึงนะคะ จะประมาณนี้เลย บันไดทางขึ้นก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือในฝั่งนี้นะคะ จะเป็นบันได3ขั้นเนาะ ตกแต่งแบบสวยนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูด้านบนด้วยกันเนาะประมาณไหนนะคะ
ปีเป็น
บันไดทางขึ้นอยู่ฝั่งนะคะล็อกทางซ้าย ตรงนี้จะเป็นบันไดทางลงนะคะ ในด้านครัวนะคะ
เขาเคยมี
ไปดูด้วยกันเลยนะคะ ขึ้นมาก็จะเป็นนะคะ ด้านหน้าที่นั่งเล่นตรงนี้เลยนะคะ
เกี่ยวกับการ
นี
พูด่การ present
นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องนะคะ มีบันได3ขั้นนะคะ คุณแม่เลือกกระเบื้องเองนะคะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ฝั่งนี้นะคะ ก็จะลึก3 เมตร 50 คูณ3 เมตร50
บางเนื้อบางเก เจอหมื่น เองก็
นี่นะคะ
อายุเจอ
ฝั่งระเบียงนะคะ ตรงนี้1.50 เมตรก็จะเป็นขยับในฝั่งนู้นนะคะ
เราก็จะมีปาก
แล้วก็
ของ
แบ่งเผื่อห้องนอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนด้วยกันเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ อย่างที่เห็นก็คือระเบียงตรงนี้จะยื่นมา1.50 เมตรนะคะเป็นที่นั่งเล่นนะคะหย่อนขาสบายๆเหมือนที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ
เพราะว่าที่เดิม ที่ไหน ที่อะไรที่พอ
บุหงาชอบที่สุดก็คือเนี่ยนะคะ คุณแม่รู้จักเลือกกระเบื้องแบบสวยเนาะ
คนใหม่ เดิมก็
นี่นะคะ
ลองได้เลย
กระเบื้องพื้นนะคะ ก็จะเป็นโทนที่ตัดกันเข้ากันแบบพอดีเลยนะคะ ในลักษณะนี้
มีปากพูดได้พูดได้ก็
นะคะ ประตูทางเข้าก็จะเป็นลักษณะนะคะ เปิดซ้ายขวานะคะ เป็น4บานนะคะ เปิดได้ช่วงกลาง เปิดซ้ายเปิดขวาแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตคุณแม่เข้าไปดูด้านในนะคะ พาท่านผู้ชมไปดูด้วยกันเนาะ
จับไม่อย่างเดียว
นี่นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นสเต็ปบางใบนะคะ ประมาณนี้เนาะ
มีอะไร
ต่างกันประมาณ 5-10 เซนได้นะคะ อ่ะไปดูด้วยกันนะคะ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นโถงโล่งๆ เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ นะคะบุหงาเปิดไฟให้แล้วนะคะ เข้ามาก็จะเป็นนะคะ ห้องโถง ขนาดนะคะ7 เมตรคูณ3 เมตร50แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องพื้นนะคะ โทนหินอ่อนขนาด60คูณ60นะคะ แล้วก็จะมีกระเบื้องตัดขอบอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะกันเปื้อนสวยเลยเนาะ นี่นะคะ อาจจะเห็นไฟกระพริบนะคะ จะเป็นลักษณะ โคมไฟซ่อนนะคะ ในลักษณะฝ้าซ่อนนะคะ มีโคมไฟหลอดตรงกลางนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาเปิดไฟให้ดูนี่นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ไฟ นี่นะคะ ขอบด้านข้าง ประมาณนี้เลยนะคะ มีห้องนอน2ห้องเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้นะคะฝั่งขวามือเลยจะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ เปิดประตูมาห้องนอนนี้จะกว้างนะคะ ประมาณ4 เมตร50คูณ3 เมตร50เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ นี่นะคะ ห้องนอนนี้กว้างแล้วก็จะมีหน้าต่าง2ด้านเลยเนาะฝั่งนี้ด้านหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้านข้าง นี่นะคะ มีโคมซาลาเปา1หลอดก็จะเป็นฝ้าเรียบ กระเบื้องก็จะเป็นเหมือนกันนะคะในห้องโถง นะคะ ก็จะมีก่อกระเบื้องนะคะกันเปื้อนขึ้นมา นี่นะคะ ก็จะเป็นนะคะ นี่นะคะสวยเลยเดี๋ยวไปดูห้องนอนที่2ด้วยกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะซ้ายมือจะเป็นห้องนอนห้องที่1เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่2ด้วยกันนะคะนี่นะคะ ประตูก็เป็นเหมือนกันนะคะเป็นประตูทรงโมเดิร์นสวยๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นก้านโยกนะคะ ห้องนอนที่1 4 เมตร 50คูณ3 เมตร 50ห้องนอนที่2จะเป็น3 เมตร 50คูณ3 เมตร 50นี่นะคะ กระเบื้องพื้นก็เป็นลายหินอ่อนนะคะแล้วก็ตัดขอบกันเปื้อนด้วยกระเบื้องโทนลายไม้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างในด้านเดียวนะคะฝ้าเป็นฝ้าเรียบมีโคมซาลาเปา1หลอดนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะเรามาดูกันต่อนะคะพอมองนะคะในส่วนของห้องโถงนะคะ เรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ นะคะ โทนสีสวยมากนะคะคุ้มค่ากับราคานี้ในยุคนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะในส่วนของห้องโถงก็คือ3 เมตร 50คูณ7 เมตรมองฝั่งนี้ก็จะทะลุไปสู่ในด้านครัวและก็ห้องน้ำนะคะครัวยังเป็นโล่งๆอยู่นะคะ
สำหรับครัวนั้นนะคะ ในด้านลึกก็จะเป็น 3 เมตรนะคะ คูณ3เมตร50บวกเมตร50นะคะ ก็ประมาณ 5 เมตรนะคะ เป็น 3 เมตรคูณ 5 เมตร ประมาณนี้นะคะ
ตรงนี้จะเป็นประตูออกไปสู่ด้านข้างฝั่งซ้ายที่เป็นบันไดลงเมื่อสักครู่นะคะ ก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบในลักษณะนี้มีหน้าต่างสองด้านนะคะเหมือนที่บุหงาถ่ายให้ดูข้างต้นในตอนแรกหลังนี้จะมีปลั๊กเยอะมากนะคะนี่ นะคะท่านผู้ชม อากาศร้อนจริงๆนะคะภายนอกแบบบุหงาถ่ายไปนะคะกล้องมันตัดไปนะคะ <laughs> นี่นะคะคอน sumer จะอยู่ด้านหลังนะคะในลักษณะนี้พอออกมานะคะเดินมาจากด้านหน้าฝั่งห้องโถงนะคะทะลุมาขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำด้วยกันคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวบุหงาจะถ่ายให้ดูคร่าวๆห้องน้ำก็จะเป็นขนาดอยู่ที่ประมาณนะคะ
2 เมตรคูณ 3 เมตรนะคะ
ก็จะมีแบ่ง2 step นะคะในลักษณะนี้คือเปิดเข้ามาก็จะเป็นกระเบื้องเน้นเป็นโทนเทาขาว นะคะแล้วก็ ชักโครกสายชำระนะคะมี นี่นะคะอ่างล้างหน้ากระจกนะคะเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนี้เลย นะคะกระเบื้องก็จะปูแบบชนฝ้าเลยนะคะฝั่งนี้จะเป็นช่องระบายอากาศนะคะที่เชื่อมต่อข้างต้นนะคะที่บุหงาให้ดูเมื่อสักครู่เนาะ นี่นะคะสวยสะอาดตา
ประตูแบบกว้างเลยนะคะ พอออกมานะคะเปิดประตูมาก็จะเจอเป็นในส่วนของอ่างเนาะ กระจกนะคะแล้วก็จะมีฉากกั้นค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะคะ กระเบื้องพื้นนะคะกระเบื้องผนังก็ชนฝ้าเลย มีโคมซาลาเปาเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะคะมีก๊อกมีที่พาดผ้าแบบเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนี้เลยนะคะฝั่งนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะท่านผู้ชม มีเผื่อติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและตรงนี้จะเป็นฉากกั้นแบบสูงประมาณเกือบ2 เมตรเลย นะคะในลักษณะนี้โอเคค่ะในส่วนของห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม กับหลังหันก็จะเจอเป็นครัวเนาะนี่นะคะ โล่งๆนะคะตรงนี้แล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นประตูทะลุไปสู่ภายนอกมีบันไดลง นะคะในลักษณะนี้อ่ะแล้วก็พอออกไปนะคะก็จะเห็นเป็นบรรยากาศห้องโถงสวยๆนะคะกว้างๆแล้วก็ห้องนอน1ห้องนอน2นะคะแจ่มๆประมาณนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟคืนให้คุณแม่ก่อนนะคะท่านผู้ชม คุณแม่ใจดีนะคะขออนุญาตรีวิวคุณแม่ก็ใจดีให้รีวิว <laughs> งั้นปิดไฟให้คุณแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปด้านนอกด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ออกมาก็จะเป็นบรรยากาศแบบโล่งๆประมาณนี้เลยนะคะตรงนี้จะเป็นถนนเส้น ประโคนชัยบุรีรัมย์นะคะอยู่บ้านเสม็ด อำเภอเมืองนะคะอยู่โซนอำเภอเมืองบุรีรัมย์แล้วนะคะประมาณนี้อ่ะ สวยมากนะคะโล่งๆนะคะกับบรรยากาศนี้นะคะฝั่งนู้นก็จะถ้ามองไปนะคะขวามือก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเนาะถ้าซ้ายมือก็จะเป็นอำเภอเมืองนะคะเข้าเมืองเนาะ เดี๋ยวให้ดูภายนอกอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะบรรยากาศนี้อยู่ภายนอกนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะคุณแม่สังเนาะใจดีให้บุหงาได้รีวิวให้ท่านผู้ชมเผื่อชื่นชอบแบบนี้นะคะดูเป็นแนวทางเป็นไอเดียได้เลยนะคะคุณแม่บอกว่าคนขอดูเยอะมากนะคะ คุณแม่มีบ้านสวยนะคะแล้วมันโดดเด่นมากนะคะสำหรับถนนใหญ่แล้วก็บ้านสวยๆแบบนี้นะคะ สำหรับบ้านหลังนี้คุณแม่บอกเป็นก้อนรวมๆนะคะประมาณนะคะ850,000 บาท ซึ่งจริงๆหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะถึงล้านนะคะ <laughs> โอเคค่ะประมาณนี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชมในทุกการติดตามเลยที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับบรรยากาศสวยๆคุณแม่บอกถมดินหมดเป็นแสนนะคะมันสูงมากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ บรรยากาศแบบดีสุดยอดเลย ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมีบ้านสวยๆมานำเสนอให้ดูกันใหม่ขอบคุณทุกๆการติดตามสวัสดีค่ะ